สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ ตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมนะคะอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ มาดูการซื้อขายผักผลไม้ของที่นี่กันนะคะ นี่เป็น มัน โอ้โห มันจากประเทศไทยนะคะ ก็บรรทุกใส่รถตู้จะไปกัมพูชา <laughs> โอ้โห นี่นะคะเป็นผลผลิตที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นของเมืองไทยนะคะ ที่จะไปฝั่งเขาจะมากกว่า ที่บ้านแหลมนี่นะคะเขาก็บอกว่า ของที่มาจากกัมพูชาเนี่ย มีเพียงแค่3อย่างนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพริก แล้วก็ มะม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็แป้งมันที่แปรรูปแล้ว เพราะว่ามันที่เป็นหัวเนี่ยเขาไม่ให้เอาเข้านะคะ ก็เลยต้องแปรรูปแล้ว มี3อย่างนะคะ ที่บ้านเรานำเข้ามา แต่ทั้งหมด แต่ผลไม้อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นฝั่งบ้านเราเนี่ยนำเข้าไปบ้านเขาจะมากกว่านะคะ นี่เป็นขนุน อันนี้รถจากฝั่งไทยนะคะ ก็ทุกมาแล้วก็ซื้อขาย ขนใส่รถตู้ โลเท่าไหร่อะคะ
โล10 ขีดครับ
โล10 ขีดขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ขายโลเท่าไหร่โล
ไม่รู้ผมมาส่งอย่างเดียวครับ
วันนี้ มาส่งอย่างเดียว
จะ
อ๋อ เขา
นครราชสีมา
มาจากโคราชเลยเหรอคะ
ครับ
คือหมายถึงว่าคนซื้อที่กัมพูชาเนี่ยเขาคุยราคากันแล้วเขาคุยราคากันฝั่งนู้นแล้ว
ครับเขาบอกว่า ใช่ครับก็คือผมรับจ้างมาส่งอย่างเดียวราคาไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกครับ
โอ้เหรอ
ใช่ นี่มาจากช่องอะไรเนี่ย
เงิน เขาไปเคลียร์กันเองเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเรามาส่งเพื่อเดี๋ยวเขาก็โอนกันเองนะครับค่าอะไร
อ๋อ
เพราะว่าเขาเป็นขาประจำกันอยู่แล้วประมาณนี้ครับ
อันนี้เอาลง YouTube เฉยๆค่ะแล้วทำไมคนขนลงเยอะจังเลย
นะ ก็ทีนี้ก็มีคนรับจ้างด้วยครับต้องรับจ้างด้วย
อ๋อ
มาสองคนลงไม่ได้ครับมันเหนื่อยใช่ไหม เออ
เลี้ยงเองเลย นี่ขนุนพันธุ์อะไรพี่
ทองประเสริฐครับ
ทองประเสริฐอุ้ยทำไมที่ทองประเสริฐที่โคราชเขาปลูกกันด้วยเหรอ
ใช่ครับแถวคอนบุรีนะครับเยอะ
โอ้
มีทั้งทุเรียนด้วยครับคอนบุรี
ก็ทุเรียนก็พอมี
ครับ
นี่นะคะ
เอาเลยเดี๋ยวออก YouTube แล้ว
ออก YouTube เฉยๆค่ะ
ช่องไหนฮะ
พิมพ์ไปเลยคำว่าเกษตรสุขนะคะ
อ๋อเกษตรสุข
เกษตรสุขค่ะ YouTube
ยูทูบเบอร์
เฮ้ยโอ้โหมีใช้ขา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเอาไปกินเนื้อในเอาไม่ได้กินเนื้อข้างนอก ฟักทองก็มี หอมหัวใหญ่ ผักกาด กะหล่ำปีโอ้ยผักกาดว่าไปนู่น กะหล่ำปีโอ้ นี่มาคัดแยกกันสดๆตรงนี้เลยเหรอคะ คัดแยกเหรอคะเลือกออก
มันไม่สวย
ฮะ มาจากไหนคะเนี่ย
ดูเลยนะผม
<laughs> อ๋อปอกกันที่นี่เลย
สวย
เอาสวยๆมาคัดเลือกเอาสวยๆใช่ไหม มาเป็นคันรถแบบนี้นะคะ คือตลาดเนี่ยจะเปิดประมาณ6 โมงเช้านะคะตอนเช้าๆเนี่ยก็จะมี คนฝั่งกัมพูชาเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะเป็นรถตู้แล้วก็รถเก๋ง มาบรรทุกของ แล้วก็ประมาณ8 โมง 9 โมงเขาก็จะบรรทุก เข้าไปขายนะคะ อย่างพระตะบอง ส่วนใหญ่จะเป็นพระตะบองนะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมีผลไม้อีกชุดหนึ่ง ผลไม้ของไทย แล้วก็ราคาเนี่ยเขาบอกว่า อย่างทุเรียนที่ตกไซส์นะคะที่ไม่ได้ส่งเมืองนอกเนี่ย ไม่ได้ส่งไปจีนตลาดหลักเนี่ย ถ้าตลาดที่ปากแซงตลาดที่เนินสูงเนี่ยอยู่ที่ ตกไซส์40 บาทแต่ถ้ามาที่ตลาดบ้านแหลมเนี่ยราคาจะขยับขึ้นไปตกไซส์เนี่ยบางทีอ่ะ85 บาทอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็60 บาทราคาต่างกันมากทำให้ ชาวสวน โป่งน้ำร้อนบางทีก็ หนองแหวนหนองสีงาท่าใหม่แถบนู้นนะคะ ก็จะเอา ทุเรียนตกไซส์เนี่ยมาส่งที่ตลาดบ้านแหลมค่ะ ราคามันจะดีกว่ากันโอ้เดี๋ยวมาดูตลาดผลไม้หน่อย นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนทุเรียน เงาะ มีหมด มังคุดก็มี เงาะเป็นพวงๆเลยนะคะสวยมาก เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ตลาด ก็ให้ดูบรรยากาศที่ตลาดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง เฝ้าระวังโควิดนะคะ แต่ว่า ตลาดบ้านแหลมก็ยังคงคึกคักอยู่ มีพ่อค้าแม่ค้ากัน มาเดินทางเข้ามาซื้อขายกันนะคะ เพราะว่าด่านที่เวียดนามแล้วก็อีก2ด่านของจันทบุรีเนี่ยปิดนะคะทำให้เหลือด่านเดียว คนก็จะหันมาซื้อขายกันที่ด่านบ้านแหลม วันนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศที่ตลาดเท่านี้นะคะ